วัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะรักทุกท่านทุกคนนะครับผม เอฟ ซี ที่ต่างประเทศที่ ที่ที่อยู่ฟังคอยตรงข้ามกันด้วยนะครับสวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปหาเลาะ ดูไร่ดูสวนจะนิดนึงนะ เอฟ ซี นะไป คุณ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมที่มา แต่คลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้าน น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจนะครับผมสร้างนักข่าวนะครับผม โจ้เกาะกระแสข่าวกันนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเราดู ดูไร่ดูสวนนะครับหาเราดูกล้วยกันนะครับ มันจะตื่นแล้วเครือนั้นนะครับ เอฟ ซี สองเครือนะครับนี่เครือหนึ่งนะครับผม นี่ก็คือสวนยางเรานะครับผม เอฟ ซี นะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดมันลงมาปลูกอยู่นะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาติดตามที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่เข้ามาดู เข้ามาดูคลิปที่เข้ามาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ยามไลฟ์สดก็เข้ามาให้กำลังใจ ไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม แล้วดูกล้วยนะครับผม เอฟ ซี ก็ต้องทาง ทางบ้านกันด้วยนะครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ต่างประเทศกันด้วยนะครับผม นี่ก็คือสวนยางของ โจ้สายลุยนะครับไม่ใช่โจ้สายลุยนะครับ โจ้เกาะกระแสข่าวนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ซีแฟนคลับน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ เราดูสวนนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม เราดูสวนนะครับผมเราดูสวน ดูสวนนะครับผม สวนของตัวเองนี่ครับผม เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจที่มา ตอบคอมเมนต์ที่มาดูใต้คลิปกันด้วยนะครับผม เหนื่อยนะ เอฟ ซี อันนี้ก็คือสวนยางเล็กเรานะครับผมใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะปลูกอีกนะครับผม ปลูกไปเรื่อยๆครับผมปลูกเต็มไร่เต็มสวนด้วยนะครับผม เหนื่อย เอฟ ซี เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เอฟ ซี เอ้ย บรรยากาศนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะนะ ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันที่มา ตามที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนี่ นี่ตายแล้ว เอฟ ซี ตายไม่เป็นไรครับผมมาแซมใหม่ ปลูกใหม่ อยู่เลยอยู่สวนนะครับมาจับไล่จับสวนกันนะครับผม เหมือนเราดูกล้วยกันด้วยนะครับผม กล้วยก็ยังไม่ตื่นนะครับผม นะ ตื่นไม่ทัน คุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะ ท่านคนด้วยนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกัน ในคลิปนี้กล้วยตื่นยังไม่ตื่นครับ ก็อยู่สวนกล้วยนะครับผม บนนะครับอยู่บนอยู่ในสวนนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผมพอพอแม่แม่ เอฟ ซี นะ ทางบ้าน เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันนะครับ กล้วยสุก เอฟ ซี ไปดู ไปดูไปดูไปดู สุกแล้วคืนนี้สุกแล้ว คืนนี้สุกแล้ว เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นมาเอากันนะครับวันนี้นะครับสุกแล้วคืนหนึ่งนะครับผม นี่กล้วยสุกกล้วยสุก เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาเอานะครับผม เอฟ ซี ค่ะอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนาราทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับบรรยากาศนะครับผม นี่นะครับผม อยู่กับช่องโจกระแสเกาะกระแสกลาวนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับหามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับช่วยติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจเกาะกระแสข่าวกันด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ลิงก์ข่าวแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่มาดูคลิปที่มาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ฝากกันดูด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็นถ่ายคลิปนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่อง โจ้ ข่าวดังกันนะครับของคนพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับคนที่มาอยู่ด้วยกันที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเข้ามาดูคลิป เข้ามาตอบคอมเมนต์กันด้วยนะครับช่วยให้มาติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ